แล้วจ้ะน้ำสีเขียวน้ำทะเลสีเขียวสีสวยนะตาเกระเด็นฟาดแกพอวันนะอ,ออกแล้วค่ะออกแล้วไปเกาะไปต่อที่เกาะด้วยกะ ഞാൻ കൊണ്ടേക്കാം ഓൻമേ ചായ ഇടല്ലേなんか സോ ദാ ഞാൻ ഇടാനാണ് พักเครื่องพักแรงนิดหนึ่งไม่ต้องขับต่อนั่งเรือนกน่ารักเนาะนกเป็ดน้อยเอาวิวกลางทะเลมาค่ะอันนี้เบลน,นี่ต่อไปจะเป็นวิวในกลางทะเลนะถ้าคนติดตามใน ในยูทูปเมื่อวานก็จะอันนก็จะต่อกันนะอุ้ยมันเขาจะมีการสร้างอะไรต่อมีอะไรต่อนีก ไม่ได้ออกไปถ่ายข้างน,นอกชาร์จแบตียวขันเช่านอนมาได้นอเห็นมาได้นอกนูนจะเห็นลายๆากมาเลยออกมาดี่ฝั่งเห็นไหมคะตัวผ่านแล้วอยู่ในทะเลแล้วนะนี่ พอแบตก็จะหมดก็เลยชาร์จแดก็เลยเราออกไปไม่ได้ไม่อยู่กลางทะเลให้อีกฝันหนึ่ คนไม่เยอะนะคนไม่เยอะนะ

ก็จะตามรละแวกเขาเราทะเลกลางทะเละก็เขา แต่ไม่มีคนอยู่นะถ้าอีกด้านเรือ,อีกทางก็จะเป็นทางเขาทางรถอ,อันนี้ฝั่งทะเลอันนั้น,ะน,นก็เกาะน,นะที่เขาที่เริ่มที่เรเป็นนนๆขึ้นนะอณะข้นนางล่างไมมีคนอยู่นะ เมชาวบ้านก็อยู่โอ้๋ยวแค่นี้ก่อนเนอะจะไปไทยสีสวยๆ